สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็คิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนนาดี วันศุกร์ที่สี่ สิงหา สองห้าหกหก เมื่อวันพุธกะ เมื่อวันพุธที่สองลาวพัฒนาก็ออกสามตัวบนก็ออก แปดศูนย์เก้าเลขล่างก็ออกเจ็ดแปด เอามาตามแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนนาดี เซียนนาดี เอ้ย เจ้าไปแล้วบ่ เจ้าคิดไปเดี๋ยวนี้บ่ เอา
ไม่หยัง
บน บนวิ่งลูด บนวิ่งลูดศูนย์ บนวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง เน้นที่ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ จับคู่บน หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง อันนี้คือบนพี่น้องบนสามคู่สามหาง เน้น หนึ่งเก้าอันนี้บน ล่างวิ่งรูด แปด เก้า ล่างวิ่งรูด แปดกับเก้าเน้นที่แปด จับคู่ แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าศูนย์
ถือน้ำ รถ แล้วมันสีทางอันนี้อ๋อ โอ้ ก็ว่าเราไม่ยกทางน้ำออกไง
หกแปด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ส่วนตัวเน้น เน้นที่ แปดเก้า แปดศูนย์ตัวเน้น บนเน้นเม็ดเดียวแข็งๆล่างเน้นสองคู่ แยกบนแยกล่าง เซียนนาดี แคปหน้าจอครับผม ลาวพัฒนาเซียนนาดีมือแรงสองทุ่มครึ่ง
หนึ่งเศร้า สี่หกส่วน
บนวิ่งศูนย์กับหนึ่งเน้นที่เน้นที่หนึ่ง จับคู่กับหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เน้นที่หนึ่งเก้าอันนี้บน สามคู่สามหางเน้นเม็ดเดียว ล่างวิ่งรูดแปด กับเก้าเน้นที่แปด จับคู่กับ แปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์ หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เน้นที่แปดเก้าแปดศูนย์ สองคู่สองหางพี่น้องเฮ้าแคปหน้าจอตามนี้ ขอบบุญขอบคุณเซียนนาดีหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮ้าสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนี่นะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม